สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำและก็จะมาให้เพื่อนๆนะครับหามาขายให้เรานะครับทาง Siam Channel นั้นยินดีรับซื้อในราคาที่แพงกว่าปกติหลายร้อยเท่านะครับเพราะฉะนั้นครับทุกท่านครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆนักสะสมนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ตั้งใจฟังรายละเอียดและก็ดูเหรียญในมือของท่านดีๆนะครับก่อนที่จะทำหายนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะครับทางแอดนะฮะหรือว่าอาจารย์สยามเนี่ยเคยพบเจอจำนวนมากนะครับแต่ไม่เชื่อว่าทุกวันนี้จะมีราคาเล่นหาในตลาดนักสะสมนั้นค่อนข้างที่จะแรงกว่าปกติมากๆหลายเท่านะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับที่คุณต้องดูเหรียญในมือแล้วล่ะนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญในคลิปวิดีโอนี้นะครับที่เราจะแนะนำนะครับนี่คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ นะครับที่เรียกกันว่าเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับถือว่าเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบไหนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพลิกเหรียญให้ดูนะครับ เหรียญที่เราจะมาอธิบายนะครับข้อสังเกตนะครับในเหรียญนั้นคือเหรียญรุ่นนี้นะครับสำหรับเหรียญ1บาทนะครับเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นะครับหรือว่าปีพ.ศ. 2520 นี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับมีวันที่ประกาศออกใช้เนี่ยเติมความรู้ให้นิดนึงก็คือวันที่ 24 ธันวาคม 2500 นะครับ19 นะครับจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่าถ้าฟังวันนี้เพื่อนๆต้องบอกว่าเฮ้ยที่บ้านผมมีเป็นพันๆเหรียญอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าท่านดูเหรียญที่นักสะสมเล่นหากันแล้วท่านอาจจะไม่มีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญนี้นะครับขอบอกข้อมูลการผลิตสักนิดหนึ่ง นะครับ เหรียญ1บาทนะครับปีพ.ศ. 2520 เรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์นั้นผลิตออกมาจำนวนนะครับ506,460,000 เหรียญครับไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของ เพื่อนๆนั้นอาจจะมีเก็บไว้จำนวนมากนะครับเพราะว่าปีที่ผลิตนั้นก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะแบบ นะฮะเป็น100 ปี200 ปีอย่างไรนะครับมาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่ามีด้วยกันอยู่2บล็อกด้วยกันนะเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นอีกบล็อกหนึ่งมาเล่าสู่ฟังนะครับก่อนที่จะอธิบายให้ฟังว่านักสะสมเขาดูกันอย่างไรนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันอยู่2บล็อกนะครับก็คือผลิตคนละครั้งว่างั้นเถอะแต่ในปีเดียวกัน นะครับเขาเรียกกันว่า ผู้ยาวและก็ผู้สั้นนะครับสำหรับผู้สั้นเนี่ยจะเป็นกลมๆแบบนี้นะครับผู้สั้นเนี่ยจะพบเจอได้น้อยกว่าผู้ยาวนะครับในตลาดนะครับหรือว่าในมือของท่านก็แล้วแต่นะครับตัวนี้จะผลิตน้อยกว่านะครับแต่รวมๆแล้วก็ประมาณ นะครับทั้งสองผู้นะครับผู้ยาวและก็ผู้สั้นเนี่ยรวมๆกันก็506,460,000 เหรียญโดยประมาณนะครับตามข้อมูลที่เราได้รับนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวแล้วก็จะให้ดูเหรียญที่ทางผมนั้นซื้อมานะครับต้องบอกว่าผมซื้อมานะครับนี่ฮะเหรียญนี้ผมซื้อมาเนี่ย นะครับหัวตรงหัวกลับนี่ผมไม่ซีเรียสนะหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสนะแต่ว่าผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเหรียญที่นะครับเขาหากันแล้วก็เล่นหากันได้ในราคาที่แพงกว่าปกตินั้นเป็นอย่างไรเพราะเมื่อก่อนนั้นต้องบอกว่า ผมทำหายไปเยอะเลยนะครับและไม่รู้ว่าทุกวันนี้นะครับนักสะสมเขาเล่นกันแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเป็นเหรียญที่หายากนั่นเองครับทุกคนครับผมจะให้ดูนะครับขออนุญาตแกะนะครับ แกะนะครับให้เพื่อนๆดูกันนะครับสังเกตให้เป็นนะ ฮะสังเกตให้เป็นนะครับในส่วนของช่องทางติดต่อเนี่ยนะครับขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ สำหรับได้หลายท่านที่นะครับดูคลิปวิดีโอนั้นไม่จบหรือว่าไม่ฟังเลยอย่างนี้นะครับก็คือท่านจะชอบโพสต์ว่าติดต่อที่ไหนอย่างไรขายได้จริงไหมอะไรอย่างนี้นะครับหลากหลายคำถามเอาเป็นว่าคลิปวิดีโอนี้อาจารย์สยามขออนุญาตตอบก่อนให้ดูเหรียญกันแล้วกัน หนึ่งคำถามแรกที่เป็นยอดฮิตก็คือนะครับบอกว่าติดต่อที่ไหนเราติดต่อผ่านทาง Line ID เท่านั้นนะครับ นะเดี๋ยวขึ้นภาพหน้าจอให้ก็ได้อ่ะนี่ Line ID ของเรานะครับ สยาม FC 555นะครับแล้วก็นะครับ @801 AXIIR นะครับท่านแอดนะฮะถ้าด้านบนเนี่ยของท่านเป็น Android หรือนะครับไม่สามารถแอดได้นะครับท่านแอดด้านล่างรับได้เป็นล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ขอให้คุณมีจริงนะครับแล้วก็ข้อความที่2ที่ถามเป็นประจำเลยนะครับซื้อจริงหรือเปล่านี่ครับ อาจารย์สยามขอยืนยันว่าอาจารย์สยามซื้อจริงแต่ซื้อในแบบที่อาจารย์ซื้อเท่านั้นนะครับไม่ได้ซื้อมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับหรือท่านไปดูข้อมูลที่อื่นนะครับอย่างเหรียญแบบนี้นะครับท่านไปดูมา บอกว่าราคาเป็นล้าน2ล้านเป็นแสนเป็นหมื่นนั้นอาจารย์ขออนุญาตนะครับอาจารย์ไม่รับซื้อขนาดนั้น นะครับเพราะว่าไม่เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็นะครับคำถามสุดท้ายยอดฮิตเลยนะครับบอกว่า นะครับ ทำการซื้อขายหรือประเมินราคาที่นี่ได้มีการทำใบรับรองไหม ขอยืนยันนะครับ Siam Channel ไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้น แต่ซื้อจะขายขอให้มีเหรียญที่รับซื้อเราซื้อเลย นะครับขอให้คุณฟังในสิ่งที่อาจารย์สยามอธิบายเป็นภาษาไทยล้วนๆนะครับแต่ถ้าท่านจะเป็น ต่างชาติหรือเป็นต่างด้าวอะไรเงี้ยฟังไม่ออกก็นะครับกดคลิปวิดีโอนะครับแปลเป็นภาษาบ้านท่านนะครับฟังด้วยนะครับว่าเราซื้ออะไรยังไง นะครับท่านถึงจะขายได้นะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะขายได้ทุกอย่างที่อยู่ในมือนะครับคำว่าซื้อจริงหรือเปล่านี่นะครับก็คือเข้าใจอย่างนี้บอกว่ามีเยอะมากๆมีมากมายเหลือเกินในบ้านมีเป็นหมื่นๆแสนๆรายการมีทุกอย่างที่ลงคลิปผมยืนยันได้เลยนะครับท่านดูคลิปผมไม่จบครับถ้าท่านมีจริงอย่างที่ผมประกาศป่านนี้ท่านเป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทยแล้วครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณของตัวเองให้ดีนะครับว่าตัวเองมีความรู้ไหมดูคลิปจบหรือเปล่าฟังหรือเปล่านะครับถ้าคุณฟังจบแล้วคุณมีคุณค่อยขายนะครับตั้งใจฟังรายละเอียดที่อธิบายเท่านั้นถึงจะขายที่นี่ได้โอเคไหมครับเพราะเรารับซื้อของมีราคาและเป็นที่ต้องการของตลาดเท่านั้นเราไม่ซื้อซีซัวมั่วซั่วประกาศมั่วซั่วไปหมดเลยไม่ใช่เรานะครับเอาล่ะนะครับทุกคนครับมาดูกันได้เลยนะครับตอบให้ชัดเจนแล้วนะสำหรับเหรียญนี้ทำไมถึงรับซื้อ นี่จุดข้อสำคัญ วันนี้ผมยกมานะฮะเป็นผู้เดียวกันเลยก็คือผู้ยาวเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างที่ผมรับซื้อทุกคนสังเกตให้ดีนะสังเกตให้ดีนะครับมีค่อยขายนะโอเคไหมครับพลิกขึ้นมาฟับนี่ท่านสังเกตเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญแรกที่ผมนำมารีวิวนะครับให้ท่านได้ดูกันซูมหน่อยซูมหน่อยเนาะซูมหน่อยเพื่อความชัดเจนนะ ซูมหน่อยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับเหรียญแรกนะครับท่านดูนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นี่นะครับ ท่านสังเกตที่ภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับมีความเงานะครับมีความสวยงามโดดเด่นนะครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทำให้คนเรานะครับคนไทยเก็บสะสมเนี่ยแต่เหรียญไหนก็ขลังหมดนะฮะของในหลวงรัชกาลที่9อยู่ที่ท่านมีจิตศรัทธาในพระบารมีของพระองค์ท่านไหมนะครับแต่ว่าในตลาดนักสะสมเขาซื้อเป็นบางแบบนะครับในส่วนของเหรียญนี้จะดูคมสวยงามมากๆเห็นไหมครับแบบนี้ถามว่าแพงไหมอาจารย์สยามแบบนี้หรือเปล่าที่รับซื้อแพงๆไม่ใช่นะครับแต่เหรียญที่ผมซื้อมานะฮะดูนะครับอาจจะเก่าหน่อยนะครับอาจจะไม่คมแต่ผมก็ให้ราคาแพงกว่าปกตินะครับหลายร้อยเท่านะครับมาดูนะครับในส่วนของเหรียญนี้ทำไมถึงรับซื้อนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสแต่สิ่งที่ทุกคนต้องดูคือจุดที่ผมบอกครับคือภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่าน นะครับก็คือตรงนี้ท่านเห็นไหมครับ ท่านเห็นข้อแตกต่างของเหรียญนี้ไหมครับท่านจะเห็นได้ว่านะครับภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นมีสองพระพักตร์เห็นไหมครับมีซ้อนกันอยู่นะครับเห็นไหมฮะดูสวยงามมากๆครับเป็นเหรียญที่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่เชื่อว่าเหรียญนี้จะมีราคาแพงนะครับทุกวันนี้มีราคาเล่นหาแพงกว่าปกตินะครับหลายร้อยเท่านะครับเพราะฉะนั้นทุกคนครับนะฮะใครเจอแบบนี้นะครับเหมือนของอาจารย์สยามนี่มีภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านสองพระพักตร์อย่างนี้นะครับผมรับซื้อนะแต่ส่วนใหญ่ที่ส่งมาจะเป็นแบบนี้ครับนี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับ นี่เอาให้เข้าใจกันนะครับส่วนใหญ่ที่ส่งมาจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าเหรียญที่ทางเรารับซื้อคือเป็น ภาพพระพักตร์ของพระองค์ท่านนี่มี2พระพักตร์อย่างนี้นะฮะหรือเรียกกันง่ายๆในตลาดนักสะสมมาบล็อกเคลื่อนนั่นเองครับแต่ว่ามันสวยงามนะฮะสวยงามแล้วก็ดูหายากดูเอาง่ายๆว่าดูมีคลาสว่างั้นเถอะดูแล้วใครได้ครอบครองก็รู้สึกว่านะฮะภาคภูมิใจเราเลยซื้อนะครับก็เลยกลายเป็นเหรียญหายากในตลาดนักสะสมนะครับใครพบเจอแบบนี้นะครับสองพระพักตร์แบบนี้ส่งภาพประเมินราคากับทางเราได้เลยนะครับเรายินดีรับซื้อนะครับในส่วนของ Line ID ขึ้นให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะฮะขึ้นให้อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับนี่คือ Line ID ของเราครับสยาม FC 555 และก็ @801AXIIR นั่นเองครับสามารถติดต่อประเมินราคาโดยไม่ต้องทำใบรับรองนะครับอาจารย์สยามขอนะครับระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายองค์เทพพยดานางฟ้านางสวรรค์เจ้าที่เจ้าทางใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบขอให้ท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเงินไหลนองทองไหลมาตลอดปีและตลอดไปโมทนาสาธุสาธุสาธุ